Welcome back Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสอีกหนึ่งย่านที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของกรุงเทพมหานคร และเป็นศูนย์กลางแห่งความหรูหรา ความสะดวกสบายและชีวิตคนเมืองในสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร นั่นก็คือ สุขุมวิทหรือสุขุมวิทที่ในปี 2025 นี้ได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าทึ่งทั้งในด้านของเทคโนโลยีการคมนาคม โครงสร้างพื้นฐานใหม่และคุณภาพชีวิตที่เหนือระดับจนกลายเป็นย่านที่มีค่าครองชีพสูงที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย และยังติดอันดับต้นๆของเอเชียในด้านที่อยู่อาศัยระดับพรีเมียมอีกด้วย หากพูดถึงสุขุมวิทหลายคนคงนึกถึงภาพของถนนเส้นยาวที่ทอดผ่านใจกลางกรุงเทพมหานคร จากเขตคลองเตยไปจนถึงบางนาและต่อเนื่องไปจนถึงจังหวัดสมุทรปราการ ถนนสายนี้ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางคมนาคมเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจ การท่องเที่ยวและการใช้ชีวิตของคนเมืองกรุงในยุคใหม่ ปี 2025 นี้สุขุมวิทถูกยกระดับให้กลายเป็นพื้นที่อัจฉริยะ smart district ที่มีการเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนใหม่ๆ ทั้งรถไฟฟ้าสายสุขุมวิท BTS และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองรวมถึงการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีให้กลายเป็น community ครบวงจร ทั้งที่อยู่อาศัยศูนย์การค้าและอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาราคาที่ดินในสุขุมวิทเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในโซนทองหล่อ เอกมัย และอโศกที่ดินเพียง 1 ตารางวาสามารถแตะระดับเกือบ 2 ล้านบาท ทำให้ที่นี่กลายเป็นทำเลทองของนักลงทุนทั้งชาวไทยและต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนหรือยุโรปต่างมองว่าสุขุมวิทคือทำเลที่ให้ทั้งความสะดวก ความปลอดภัยและศักยภาพในการเติบโตระยะยาว บรรยากาศของสุขุมวิทในปี 2025 แตกต่างจากภาพในอดีตที่เราเคยเห็นอย่างสิ้นเชิง ทุกอย่างดูเป็นระเบียบสะอาดตาและมีเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นระบบกล้องอัจฉริยะตรวจจับการจราจร ระบบ smart parking ที่ช่วยให้หาที่จอดรถได้ผ่านแอปพลิเคชัน รวมถึงไฟถนนที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์และปรับแสงอัตโนมัติตามเวลาในแต่ละวัน สำหรับสายกินและช้อปปิ้งสุขุมวิทยังคงเป็นสวรรค์ของคนรักอาหารและไลฟ์สไตล์ระดับพรีเมียม คุณจะพบร้านอาหารญี่ปุ่นเกรดพรีเมียมในซอยทองหล่อ คาเฟ่สไตล์มินิมอลในเอกมัยหรือบาร์สุดหรูบน rooftop ที่อโศก วิวเมืองกรุงยามค่ำคืนในสุขุมวิทนั้นสวยงามจนแทบไม่อยากละสายตา และยังมีศูนย์การค้าชั้นนำอย่าง เอ็มควอเทียร์ เอ็มโพเรียม และเทอร์มินอล 21 ที่ยังคงเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่เต็มไปด้วยแบรนด์ระดับโลก ส่วนเรื่องที่อยู่อาศัยปี 2025 นี้สุขุมวิทเต็มไปด้วยคอนโดหรูระดับซูเปอร์ลักชัวรีไม่ว่าจะเป็นโครงการเดอะมาร์คสุขุมวิท 98 ไวเลสหรือไฮเดอร์สุขุมวิทที่เน้นดีไซน์เรียบหรูและระบบสมาร์ทโฮมเต็มรูปแบบ ผู้พักอาศัยสามารถควบคุมไฟแอร์หรือแม้แต่ม่านในห้องผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือระบบ AI Assistant ได้ทั้งหมดจุดเด่นคือความปลอดภัยระดับสูงด้วยระบบสแกนใบหน้าและระบบคีย์การ์ดเฉพาะบุคคล ในด้านการเดินทางสุขุมวิทถือเป็นย่านที่สะดวกที่สุดในกรุงเทพมหานคร ด้วยการเชื่อมต่อของ BTS สายหลักที่วิ่งตั้งแต่หมอชิตจนถึงแบริ่ง และในปี 2025 ระบบขนส่งใหม่ๆ เช่นรถ EV แท็กซี่และชัตเทิลรถไฟฟ้าไร้คนขับก็เริ่มเข้ามาให้บริการ เพิ่มความสะดวกและลดมลพิษในพื้นที่ได้มากขึ้น โดยเฉพาะในซอยสุขุมวิทตอนต้นที่มักมีการจราจรหนาแน่น ตอนนี้มีระบบ smart traffic ช่วยจัดการไฟเขียวไฟแดงตามปริมาณรถแบบเรียลไทม์ ด้านเศรษฐกิจของสุขุมวิทในปี 2025 ยังคงเติบโตต่อเนื่องจากการลงทุนภาคเอกชนและต่างชาติ ธุรกิจคาเฟ่โรงแรมบาร์และ co-working space ขยายตัวอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะกลุ่ม digital nomad และนักลงทุนรุ่นใหม่ที่เลือกตั้งออฟฟิศในพื้นที่นี้ เพราะมีทั้งความทันสมัยและสภาพแวดล้อมที่น่าทำงาน ในขณะเดียวกันสุขุมวิทก็ยังคงรักษาความเป็นไทยไว้ได้อย่างน่าสนใจ แม้ว่าจะมีอาคารสูงและร้านหรูเรียงราย แต่ในซอยเล็กๆ คุณยังคงเห็นตลาดท้องถิ่นร้านอาหารริมทางและวัดเก่าแก่ที่ยังคงมีชีวิตชีวา สิ่งนี้เองที่ทำให้สุขุมวิทไม่เหมือนกับย่านไหนในโลก เพราะมันผสมผสานระหว่าง ความทันสมัย และวิถีไทยแท้ได้อย่างลงตัว ปี 2025 นี้ยังมีโครงการใหม่ๆ ที่ทำให้สุขุมวิทดูน่าตื่นเต้นมากขึ้น เช่นโครงการกรีนสุขุมวิทที่เน้นการสร้างพื้นที่สีเขียวและสวนสาธารณะขนาดย่อมในแต่ละซอย เพื่อเพิ่มคุณภาพอากาศและพื้นที่พักผ่อนสำหรับชาวเมือง หรือโครงการ Smart Skywalk ที่เชื่อมระหว่าง BTS หลายสถานีเข้าด้วยกันทำให้คนเดินเท้าไม่ต้องเผชิญกับรถติด หรือต้องเดินบนถนนที่แออัด ค่าครองชีพในสุขุมวิทแน่นอนว่าสูงกว่าย่านทั่วไป ค่าเช่าคอนโดแบบหนึ่งห้องนอนอยู่ที่ประมาณ 45,000 ถึง 80,000 บาทต่อเดือน ส่วนโครงการใหม่ระดับลักชัวรี่อาจสูงถึง 300,000 บาทต่อเดือน แต่ในทางกลับกันสิ่งที่คุณได้รับคือมาตรฐานชีวิตระดับโลก ความสะดวกในทุกอย่างและความปลอดภัยที่มากกว่าในหลายประเทศ นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเยือนกรุงเทพมหานคร มักเลือกพักในย่านสุขุมวิทเพราะสามารถเดินทางไปยังจุดท่องเที่ยวสำคัญได้ง่าย เช่นสยามพารากอนสวนลุมพินี หรือแม้แต่สนามบินสุวรรณภูมิที่ใช้เวลาเดินทางเพียงไม่กี่สิบนาที ย่านนี้ยังมีโรงแรมระดับ 5 ดาวมากมายตั้งแต่แมริออต ฮิลตัน โซฟิเทล ไปจนถึงโรงแรมบูติกสุดหรูที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อพูดถึงคุณภาพชีวิตสุขุมวิทคือย่านที่เหมาะกับการอยู่อาศัยในระยะยาว ทั้งสำหรับครอบครัวคนทำงานและชาวต่างชาติที่ย้ายมาประจำเพราะมีโรงเรียนนานาชาติชั้นนำ โรงพยาบาลเอกชนระดับสากล และสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างในระยะเดินถึง คุณแทบไม่จำเป็นต้องออกนอกย่านนี้เลยในแต่ละวัน สิ่งที่ทำให้สุขุมวิทพิเศษที่สุดในปี 2025 คือ ความสมดุล ระหว่างชีวิตเมืองและชีวิตส่วนตัว ตอนกลางวันเต็มไปด้วยพลังขององค์การทำงานและการค้าขาย แต่เมื่อพระอาทิตย์ตกลงทุกอย่างกลับกลายเป็นบรรยากาศโรแมนติก มีเสียงเพลงจากบาร์รูฟท็อปกลิ่นหอมจากร้านอาหาร และแสงไฟที่สะท้อนจากตึกระฟ้ามันคือความสวยงามของเมืองที่ไม่เคยหลับไหล ในอนาคตอีกไม่เกิน 5 ปีสุขุมวิทมีแนวโน้มที่จะกลายเป็นย่านที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงสุดในประเทศ ด้วยการพัฒนาเชิงโครงสร้างการลงทุนจากต่างชาติ และแนวคิดเมืองอัจฉริยะที่กำลังจะขยายไปจนถึงบางนาและสำโรง ซึ่งจะเปลี่ยนภาพของสุขุมวิทจากแค่ย่านหรูให้กลายเป็น มหานครอัจฉริยะอย่างเต็มรูปแบบ ดังนั้นถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ที่รวมความหรู ความสะดวกความปลอดภัย และความมีชีวิตชีวาในทุกวินาที สุขุมวิทกรุงเทพมหานคร คือคำตอบของปี 2025 อย่างแท้จริงทั้งในมุมมองขององค์การอยู่อาศัยการลงทุนและการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของสุขุมวิทในปี 2025 เมืองที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเมืองที่ทุกฝีก้าวมีเรื่องราวและเมืองที่ทำให้ทุกคนที่ได้สัมผัสต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับการรีวิวสถานที่และเทคโนโลยีใหม่ๆจากทั่วประเทศไทยที่จะทำให้คุณเห็นพลังและศักยภาพของประเทศนี้มากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชม Auto Review แล้วเจอกันใหม่ครับ